สวัสดีสมาชิกไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ทุกท่านครับ ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นี้ ประธานจัดการแข่งขันภาพพิโพสเตอร์ ได้ทำการต่อยอดผลงานของเด็กๆ ทำให้เขาเองมีตัวตน ทำให้เขาเองมีพื้นที่ ทำให้เขาเองมีทักษะในการที่จะพัฒนาฝีมือ โดยการนำภาพทั้งหมดนะครับมาแสดงที่ศูนย์การค้ามาบุญครองเซ็นเตอร์ จะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา เชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนี้ เพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา และท่านประธานฝ่ายจัดการแข่งขันภาพปิสโปสเตอร์ ยังเปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกไลออนเราได้เป็น ambassador เป็นทูตสำหรับที่จะสื่อสารกิจกรรมดีๆสำหรับผู้ที่เข้าร่วมชมงานในวันต่างๆด้วย ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ติดภารกิจอะไร พร้อมที่จะเป็น ambassador ในการที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมของไลออน เชิญแจ้งรายชื่อสโมสรมาได้เลยนะครับ และเราขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ท่านให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดี กิจกรรมต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาจะมีทอดผ้าป่าเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาลด่านช้าง กิจกรรมนี้จัดโดยสโมสรไลออนด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี จะจัดณโรงเรียนผู้สูงอายุในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และกิจกรรมวันที่ สามสิบ เป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบก่อตั้ง สามสิบ ปีของสโมสรพระนั่งเกล้ากรุงเทพ สามทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจ โดยมีธีมงานว่าจากใจเชื่อมใจก้าวต่อไป และไปร่วมฉลองความสำเร็จของสโมสรพระนั่งเกล้ากรุงเทพด้วยกันนะครับ ส่วนกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งแสดงถึงความกตัญญูที่เราจะมีต่ออดีตผู้ว่าการภาคทุกคนในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นกิจกรรมสดุดีอดีตผู้ว่าการภาค วันนั้นเรามีอดีตผู้ว่าการภาคมาเกือบครบกันทุกท่านนะครับ ที่สามารถที่จะเข้ามาร่วมรับการสดุดีจากพวกเราสมาชิกไลออนได้ และเราเองจะมีการมอบเกียรติบัตร ให้กับแม่และพ่อดีเด่นแห่งไลออนประจำปีด้วยเช่นเดียวกัน และท้ายสุดของกิจกรรมนี้จะมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลของพวกเราทุกๆคนอีกเช่นกัน กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นที่โรงแรม Royal City ปิ่นเกล้านะครับ เวลาจะเริ่มตั้งตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป สำหรับช่วงนี้มีคำตอบ หลายคนมีคำถาม หลายคนกังวล หลายคนสงสัยว่า ค่าสมาชิก เราจะเลือกจ่ายเฉพาะค่าบำรุงสมาชิกให้กับไลออนภาค ไลออนสากลอย่างเดียวได้ไหม เพราะว่าเราดูปฏิทินกิจกรรมแล้ว ปีบริหารนี้ทั้งปีบริหารเราไม่สามารถที่จะมีเวลาร่วมกิจกรรมกับสโมสรกับทางภาคได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการชำระบำรุงค่าสมาชิก เราจะส่งตรงไปที่อินเตอร์ เราจะส่งตรงไปที่ภาค หรือจะให้สโมสรทำการชำระค่าบำรุงสมาชิกดี สำหรับช่วงนี้มีคำตอบผมตอบไปนะครับว่าเงินค่าบำรุงสมาชิกครับ เราควรที่จะจ่ายเต็มตามที่ทางภาคได้แจ้ง ให้ท่านจ่ายนั่นแหละครับ เราไม่ควรที่จะมาบั่นทอนกิจกรรมใดๆเลยทั้งสิ้นที่เราไม่สามารถที่จะร่วมได้ เพราะว่า เงินที่ท่านจะไปจ่ายนะครับ ท่านจะต้องลงไปกองทุนบำรุงไลออนสากล ลงไปกองทุนบำรุงภาครวม ลงไปกองทุนประชุมใหญ่สามัญประจำปีไลออนภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ลงไปกองทุนกิจกรรมภาครวม ลงไปกองทุนสารานุกรมไทยภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ลงไปกองทุนสารานุกรมภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี จัดการทำเว็บไซต์ กิจกรรมสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ ลงไปกองทุนวารสารเสียงสิงโตภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ลงไปบำรุงภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี เงินทั้งหมดที่ เรียกแจ้งไปที่ท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าไปส่วนใดส่วนหนึ่ง ของเราจะต้องนำมาบำรุงบริหารจัดการเพื่อที่จะทำให้องค์กรไลออนสากลนะครับรันไปได้ด้วยความดี เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนว่าท่านเองอยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาประจำปีแล้วให้กับส่วนกลางให้กับรัฐบาล ท่านเองไม่จำเป็นจะต้องมาจ่ายค่าบำรุงส่วนกลางของโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ได้ เป็นสิ่งที่เหมาะควรนะครับ โครงการหมู่บ้านจัดสรรนั้นจะต้องนำเงินของท่านนะครับ มาจ่ายตั้งแต่ค่าซ่อมแซมบำรุงน้ำจ่ายค่าไฟค่าบำรุงระบบแสงสว่าง ส่วนกลาง จ่ายค่าตัดต้นไม้ปลูกต้นไม้ รวมไปทั้งจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยต่างๆ ถ้าท่านที่จะไม่เลือกจ่าย หรือว่าเลือกปฏิบัติหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรแล้ว ถามว่าท่านจะอยู่ ภายใต้ที่มีเพื่อนบ้านที่เขายินดีพร้อมจ่ายได้อย่างไร และที่สำคัญนะครับ การที่เราเองเป็นสมาชิกคนหนึ่งของโครงการ เราจะต้องให้การร่วมมือทางด้านการประชุม ให้ข้อเสนอและข้อคิดเห็นที่ถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้น ไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่น หรือประเด็นใดทั้งสิ้น เราอยู่ในองค์กรไลออนสากลมีการมอบหมายงานเป็นระดับชั้นเราควรให้การสนับสนุน เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราขับเคลื่อนไปได้อย่างยั่งยืนและเข้มแข็งต่อไป ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมกิจกรรมที่ประชาสัมพันธ์มา และร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของการเป็นสมาชิกไลออนด้วยกัน สวัสดีครับ